พระราชภารกิจเนื่องด้วยการปกครองและการบริหารราชการแผ่นดินซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงวางรากฐานไว้เบื้องต้นเมื่อทรงสถาปนาพระนครใหม่นั้น ในพระรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยได้ทรงสืบสานต่อตามที่ทรงได้รับการฝึกฝนมาจากสมเด็จพระบรมชนกนาถด้วยพระปรีชาสามารถยิ่ง ลำดับแรกทรงจัดการบริหารราชการส่วนกลาง โดยจัดสรรพระบรมวงศานุวงศ์เสนาบดีให้กำกับราชการแผนกต่างๆตามความสามารถและความเชี่ยวชาญ เพื่อแบ่งเบาพระราชภาระ และชักนำให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีตามที่ทรงตั้งพระราชหฤทัย เช่น การปกครองในส่วนภูมิภาค ทรงวางนโยบายกำกับดูแลบรรดาหัวเมืองเหนือและหัวเมืองฝ่ายใต้ไปพร้อมกัน ทางด้านหัวเมืองเหนือได้เข้ามารวมอยู่ในขอบขันธสีมา ในฐานะเมืองประเทศราชตั้งแต่สมัยธนบุรี และในสมัยรัชกาลที่หนึ่งซึ่งโปรดให้ตั้งเชื้อสายเจ้าเจ็ดตนปกครองหัวเมืองในตำแหน่งต่างๆเป็นบำเหน็จความชอบในราชการศึกเก้าทัพ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยโปรดให้สืบสานด้านพระราชมัยตรี โดยทรงยกฐานะเจ้ากาวิละเจ้าเมืองเชียงใหม่ขึ้นเป็นพระเจ้าเชียงใหม่เป็นองค์แรก พระเจ้าเชียงใหม่ได้ช่วยทนุบำรุงปกครองหัวเมืองฝ่ายเหนือด้วยความจงรักภักดีสืบมา ด้านหัวเมืองฝ่ายใต้ กรุงเทพมหานครมอบให้เมืองนครศรีธรรมราชกำกับดูแลบรรดาหัวเมืองต่างๆมาแต่เดิม ก็โปรดให้จัดบุคคลที่ทรงไว้วางพระราชหฤทัยมียศบรรดาศักดิ์ตามธรรมเนียบข้าราชการของเมืองนครศรีธรรมราช เช่น ทรงตั้งเจ้าพระยานครศรีธรรมราชน้อยต้นตระกูลณนคร พระราชโอรสสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นเจ้าพระยานครศรีธรรมราช โปรดให้เชิญตราพระราชสีห์ไปในพิธีตั้งเจ้าเมืองณพระวิหารหลวงลานพระบรมธาตุตามธรรมเนียม และยังมีพระบรมราชานุญาตให้เจ้าพระยานครศรีธรรมราชใช้ตรารูปดอกบัวรูปนกเป็นประทับสั่งราชการเป็นเกียรติยศ นอกจากนี้ยังทรงวางระเบียบกำหนดหน้าที่ของกรมการฝ่ายต่างๆเมืองนครในการปกครองราษฎรชาวเมืองให้มีความร่มเย็นเป็นสุข เช่น กรมยกกระบัดมีหน้าที่พิจารณาความนานาประเทศ กรมมหาดไทยให้ร่วมพิจารณาความอาญาอุทธรณ์ของราษฎร กรมคลัง มีหน้าที่จัดเก็บรายได้จากส่วยขนอน จังกอบ รวมทั้งโปรดให้มีพนักงานประจำเทวสถานของพราหมณ์ นายหมวดคุ้มข้าพระบรมธาตุข้าพระพุทธสิหิงค์ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวเมืองอย่างครบถ้วน ด้วยพระอัจฉริยภาพและมีสายพระเนตรยาวไกลในการจัดการปกครองทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเช่นนี้ บ้านเมืองในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย จึงมีความมั่นคงเจริญก้าวหน้าตลอดรัชกาล